การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับ ว่าชาวราศีกุมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมนะครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่การงานของชาวราศีกุมนั้นจะพบกับความสำเร็จที่รอคอย ไพ่ The World จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นในเรื่องงานนะครับ การงานจะเป็นไปได้ด้วยดี อะไรที่เคยเป็นอุปสรรค อะไรที่เคยเป็นปัญหาจะก้าวข้ามผ่านได้ จะเดินทางผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี ได้รับความสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้าง การทำงานพบกับความสำเร็จที่รอคอยนะครับ รวมถึงความสำเร็จนี้จะเป็นบันไดที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อต่อไปด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นเดือนที่ดีจริงๆครับ เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมนั้นจะได้พบกับการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่ดีในเรื่องงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญมากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าส่งผลดีกับหน้าที่การงานหรือตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณในอนาคตก็ว่าได้ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมสำหรับใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะได้งาน มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับงานที่คุณนั้นคาดหวังไว้ครับ ในดวงชะตาการงานครับ ไพ่เดอะวิลจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องงาน การได้พบกับสิ่งดีๆ การได้พบกับโอกาสดีๆที่รอคอยครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ และ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงความสำเร็จต่างๆที่จะตามมา เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมครับ ในเดือนนี้ก็อย่าลืมทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ พยายามให้มาก เพราะดวงชะตาการงานเปิดกว้างความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ครับ ดวงชะตาการงานของชาวราศีกุมผ่านพ้นไปนะครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าการเงินของชาวราศีกุมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมนะครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าการเงินของชาวราศีกุมจะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับ ในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ราชาแห่งถ้วยจะพูดถึงการเงินที่ชาวราศีกุมนั้นเก่งในเรื่องหาเงิน ฉลาดในเรื่องหาเงิน การเงินคล่องตัวเพราะรู้จักที่จะหาเงิน แล้วก็มองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆ หรือว่าการพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนะครับ ที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองได้ในดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังคือการเงินเมื่อมีเงินเข้ามาแล้ว ต้องระวังการเงินจะรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องบางเรื่อง ทั้งที่จำเป็นบ้าง และส่วนใหญ่ก็มักจะไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นบ้าง เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่มาแบบไม่คาดคิด หรือว่ารายจ่ายที่มาแบบไม่ได้คาดฝัน จะทำให้คุณวางแผนการเงินได้ลำบาก เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ชาวราศีกุมทั้งหลายและเมื่อถามถึงเรื่องของโชคลาภครับ ไพ่ราชาแห่งถ้วย จะพูดถึงการที่ชาวราศีกุมนั้น สามารถที่จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้นะครับ ดวงโชคลาภก็เปิดกว้าง เพียงแต่ว่าเมื่อมีโชคลาภมาแล้ว ต้องระวังครับ ไพ่เก้าคทาจะเตือนถึงเรื่องของการเงินที่รั่วไหล เพราะฉะนั้นเมื่อมีโชคลาภแล้ว ระวังจะรักษาเงินก้อนนั้นไว้ไม่อยู่ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคิดถึงการสร้างรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองด้วยเป็นสำคัญนะครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่าชาวราศีกุมนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมนะครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไพ่ The Alchemist จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่กำลังส่อเค้าไปในทางที่ดี อะไรที่เคยมีปัญหาอะไรที่เคยเป็นความไม่เข้าใจกัน ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี ส่วนใครที่ความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับ ในดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมนั้นต้องบอกว่าไพ่สเตรงที่พูดถึงบทสรุปในดวงชะตาความรักจะพูดถึงการที่ชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์บางอย่าง ซึ่งจะทดสอบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนะครับ ระวังให้ดี ระวังในเรื่องของบททดสอบนี้จะพิสูจน์ธาตุแท้ของตัวคุณเองและคนรักของคุณให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจับมือคนรักไว้ให้แน่นๆนะครับ แล้วก็ทำความเข้าอกเข้าใจกันถึงปัญหาต่างๆ เวลาที่มีปัญหาเข้ามาก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันให้มากครับดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอ ได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่คาดคิด เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังไว้สักหน่อยก็คือ การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่รอคอยคุณอยู่ด้วย เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้บ้างนะครับคนโสดทั้งหลาย ดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆในเดือนกรกฎาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปได้ด้วยหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งนะครับ และสำหรับชาวราศีกุมภ์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีกุมภ์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ